เพื่อนเปรี้ยวใช่ไหมครับ
จำได้ด้วยเหรอคะ
ครับ คือผมอยากจะขอเบอร์โทรเปรี้ยวหรือไม่ก็ไลน์ของเปรี้ยวหน่อยครับพอดีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับเปรี้ยว
อ้อนขอโทษจริงๆค่ะคืออ้อนให้เบอร์หรือว่าไลน์ของเปรี้ยวไม่ได้ คือน้าโป้งกับน้าปิ๋ว พ่อกับแม่ของเปรี้ยวเขาห้ามไว้นะคะ คุณปรีเองก็คงจะเห็นว่าเปรี้ยวมีผู้ชายมาวุ่นวายเยอะแยะ น้าโป้งกับน้าปิ๋วเขากลัวเปรี้ยวใจแตกนะคะ เพราะเวลาที่เปรี้ยวมีคนมาด่าว่าเปรี้ยวผัวสิบ มันก็ไม่ได้เจ็บแค่เปรี้ยว แต่มันหมายถึงทุกคนที่บ้านถูกด่าหมด คุณปรีเข้าใจอ้อนนะคะ
อ่า ครับ
ถ้าคุณปรีมีอะไรให้อ้อนช่วยนี่บอกอ้อนเลยนะคะ อันนี้ เป็นไลน์อ้อนค่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
คุณปรีไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ผมไม่อยากให้คนที่ไม่รู้ว่าคุณอ้อนเอาได้นะครับ เหมือนเปรี้ยวนะครับ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง